นะวันนี้
หล่อมาก
เออ
ขอเสียงหน่อย พี่ยมขาแนะนำให้นั่งค่ะ จะได้ขำกลิ้ง
โอเค
ฮัลโหล
เอา
สองหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีผู้บริหารคณะครูพี่ๆเอ้ยน้องๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน วันนี้พวกเราตัวแทนจากห้องโปรดทับสองจะมาแสดงเรื่องขุนช้างขุนแผน
ค่ะ ขออนุญาตค่ะ พูดช้าๆหน่อยค่ะ ชุดสุดท้ายไหมคะ ไม่ต้องรีบค่ะ เครื่องยังไม่มา อ่ะเดี๋ยวเซลลแป๊บหนึ่งฟารุตมีแฟนหรือยังคะ
อ๋อ
ตีใหญ่มีแฟนหรือยังคะสเก็ตไม่ถามแล้วค่ะ ได้ข่าวว่าเลิกแล้ว โอเคเชิญค่ะ ช้าๆค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่สามสองหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีผู้บริหารคณะครูเพื่อนๆน้องๆทุกคน วันนี้พวกเราตัวแทนจากห้องโปรดทับสองจะมาแสดงเรื่องขุนช้างขุนแผนเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ครับวันนี้เราจะเสนอละครพื้นบ้านให้ท่านได้ชมกันครับในท้องเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนแผนฝันม่านเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ฉากแรกแทนท่านจะพบกับนางพิม ซึ่งมารอคอยคนรักครับคือขุนแผนไปรบ
เกลียดนางเอกคนนี้มากที่สุดเลยน่ารักเลย
ขุนแผนก็ไม่กลับสักทีครับเฝ้าแต่รอรอเมื่อไรน้องขุนแผนจะเดินทางกลับมา
เออเออ ชาติได้แรงออกใครออกแบบเสื้อผ้าไปเผาร้านได้หมดนะจ๊ะ
เป็นอะไรจ๊ะเนี่ย
เป็นหวัดจ้ะ
ไม่ใช่หมายถึงแสดงเป็นตัวอะไร
อ๋อ เป็นแม่พิมพ์
โอ้มานั่งทำอะไรอ่ะ
นั่งรอพอแผนที่ไปทำบอกว่าจะกลับมาไวไวนางวันทองผ่องโสภา นึกถึงผัวขึ้นมาร้องไห้
เอชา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 คอยแม่
ไม่เคยจากกันมาก่อน จะหลับจะนอนพ่อก็เอาใจ ต้องอยู่คนเดียวนะให้แสนกลัว นางคิดถึงผัวร้องไห้
เอชาเอชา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 คอยแม่
ก่อนอยู ด้วยกันเคยเล่นซ่อนแอบ เคยเล่นวัดแอปแล้วก็ส่งไลน์ต้องอยู่คนเดียวนั่งให้แสนกลัว
นานๆคิดถึงผัวร้องไห้โอ้ย
นาน หัวร้องไห้
แม่พิมพ์จะร้องไห้อะไรหนักหนาเนี่ยเจรจาได้แล้วจ้า
ก็ฉันคิดถึงพี่แผนนี่นา ดูสิไปรบทัพจับศึกตั้งนานป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยอ่ะ
ในเวลาเดียวกันนั่นเองขุนช้างก็เดินทางมาหาแม่พิมพ์
อ้าวสวัสดี อ้าวสวัสดี คุณช้างจะคุณช้าง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าทำไมล่ะตัวโตไม่เท่าไอ้ที่ยาวยาวเรียกว่าคอไอ้ที่ป้องป้องเรียกว่าพุงที่อยู่ในถุงเขาเรียกเพชร
น้ำจ้า
ขอบใจ
กระโถนจ้า
ตุ๋ย เราเนี้ยเป็นคนรวยที่สุดในสุพรรณแล้วเรียกง่ายๆว่ารวยเวอร์
น้ำจ้า กระโถนจ้า
ตุ๋ย อะไรมากันเยอะเลยนะ
กระโถนจ้า น้ำจ้า
ทุย ส่องไปดูตามาตาเรือ เข้าไปเลย เอ๊ะวันนี้เราจะมาหาแม่พิมพ์ จะมาออกอุบายจะบอกว่าขุนแผนตายมากี่วันกี่วันก็ไม่เคยรักรักเราวันนี้ต้องรักเราเด้ไม่รู้อยู่หรือเปล่า อ้าว
จ้า
อ๋อ
ขอบใจ
สวัสดี
โอ้ย นี่นี่นี่คุยกันรู้เรื่องเลยเหรอเนี่ย มาคุยกันก่อน
เอา ยังไม่ได้คุยเหรอ
เออ
ไอ้ที่อยู่ในคนน่ะมีบ้านไหม
ในบ้านมีคนอยู่ไหม
เออแล้วที่ฉันมาน่ะมีธุระอะไรเหรอ
จะไปรู้เหรอ
ถ้าไม่มีธุระอะไรก็กลับไปเถอะ
เชิญเลย
ขอบใจจ้า
โอ้ย นี่จะได้คุยกันไหมเนี่ยไปไปลุกไปเปิดประตูให้เขาเลยไปไปเลย
ไม่เห็นมีใครเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาบานไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาพี่ช้างเหรอ เข้ามาสิ
วันนี้แหละ
เจ็บคอ
วันนี้เลยเราจะหลอกว่าขุนแผนตายจะได้เป็นเมียเรา แม่พิมจ๋า
อะไรพี่ช้าง
ขุนแผน
พี่แผนทำ
คุณแผน
พี่แผนทำไม
คุณแผนล่ะ คุณแผนตายแล้ว แม่พิมพ์จ๋า
นี่แกกล้าหลอกฉันเหรอ
ฉันไม่ได้หลอกแม่พิมพ์นะจ๊ะ
ฉันไม่เชื่อหรอก
จริงๆนะ ช้างมีหลักฐานนะ
หลักฐานอะไร
นี่ไงกระดูกขุนแผน
ไหนอะ
ตั้งใจดู นี่
โอ้
โอ้พี่แผน นางเห็นกระดูกไหลนึกกลัว
นางคิดถึงผัวร้องไห้โอ้ย ไม่ต้องร้องแล้วเจรจาเลย
เอากระดูกมาเก็บก่อนเดี๋ยวมดขึ้น
โอ้พี่แผน
เชื่อช้างหรือยังนะจ๊ะ
นี่
ช้างพูดจริงนะแต่งงานกับช้างนะ
จะบ้าเหรอพี่ช้างผัวฉันเพิ่งตายจะให้แต่งงานใหม่ได้ไง
แต่งเถอะนะ แต่งกับช้างเถอะนะ
เหตุใดจักไม่ยอมแต่ง แม่นายรักคุณพี่ออกปานจึงนี้
ออกคุณท่านกับแม่นายรักกันปานจะกลืนกินเจ้าคะ
รักกันแต่ไม่ยอมตกแต่งกัน เป็นไฉนหรือเจ้าคะ
มันคนละเรื่องกันเลยฮะ
เรื่องกันหมดเลยเหรอเนี่ย
เจ้าค่ะ
จะมีเรือนอีกไม่นาน เหตุใดจึงหัวเราะหัวใคร่เสียงดังไปถึงคุ้งน้ำข้างโน้นกระมัง
จริงเหรอคะคุณป้า พี่ผิงพี่แย้มนี่ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหัวเราะเสียงดังไม่งามเลยนะ
ดูทีหรือซักทอดนางเบาสองคน มันหรือจะกล้า ถ้านายไม่นำก่อน
หนูขยับมาอยู่ตรงกลางนะลูก
เออเอาไอ้หนูมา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 เออมามา ไหนไหนไอ้แผนมันก็ตายไปแล้วไอ้ทางมันก็เหลือไอ้เด็กๆกันมาเลยกันมาสร้างเรือนหอแต่งแต่งกันเลยแม่ครัวแม่ครัวมาช่วยกันกันนะมาช่วยกันทำกับข้าวเออเอาละเอาละเอางี้เข้าหอเลยเข้าหอเลยเข้าหอเลยไป
จันเจ้าเอ๋ยขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมื น้องข้า ขอช้างขอ
ในเวลาที่ขุนช้างและนางพิมพ์มีความสุขอยู่นั้นขุนแผนก็เดินทางมาถึง
แม่พิมพ์ แม่พิมพ์อยู่หรือเปล่า
ขุนแผนจากทัพจากศึกก็ได้เดินทางมา
แม่พิมพ์จ๋า แม่พิมพ์
เดี๋ยวหยุดหยุด นี่เป็นใครเนี่ย
ขุนแผน
ขุนแผนจริงหรือเปล่าเนี่ย
อ่าใช่อะสิ
ถ้าเป็นขุนแผนจริงๆต้องเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อได้ทำได้ไหม
ไม่ใช่ปัญหา
โชว์มา
โอ้ จะเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อ
ไหนตัวต่อ
รออีกสิบปี
เอ้าทำไมเราต้องสิบปีอะ
ไม่เคยได้ยินหรือไงล่ะสิบปีต่อมา
ไม่ใช่เดี๋ยว
อะไรแล้วจะเข้าบ้าน
จะรีบไปไหนแล้ว
ก็จะเข้าบ้านนะ
ใจเย็นๆจะเข้าไปได้ไงอุ๊ยนี่ดาบฟ้าฟื้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ดาบฟ้าฟื้นไหนลองชักโชว์สิ
ชักโชว์
อ่ะ โอ๊ย นี่มันลมบ้าหมูเข้าหมายถึงชักดาบเออ
โอ้ไม่เอาแล้วจะเข้าบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
จะเข้าไปได้ยังไงเล่า
ทำไมเล่า
เข้าไปไม่ได้
ทำไม
ตอนนี้ขุนช้างกับนางพิมพ์ได้เสียกันอยู่ข้างใน
ฮะ ไอ้ช้างไก่พิมพ์ได้กันอยู่ข้างใน โมโหหนฉุนเฉียวโมโหจนเยี่ยวแตกอ่ะ
โอ้ย พ่อแผนไม่ต้องโมโหขนาดนั้นเลอะหมดแล้วน่ะเลอะหมดแล้ว
โอ้ขอโทษ อี ไอ้ช้างไอ้เพื่อนทรยศอีเออ เฮ้ยคราทีนาน้อย
เดี๋ยว พ่อแผน พ่อแผนเป็นอะไร
เหยียบเยี่ยวยื่น
เหยียบเยี่ยวลื่นโอ้ระวังหน่อยสิเดินให้มันระวังหน่อย
คราทีนั้นคุณแผนแสนสะอื
โอ้มีเดินอ้อม่
น
อ้อมเยี่ยว
ยืนถือดาบฟ้าปืนบนเรือนใหญ่ ไม้จะฆ่าไอ้ขุนช้างที่ข้างในเออเงื้อดาบไว้ คิดได้เลยไม่ฟัน ให้ยิ่งคิดยิ่งแค้นยิ่งเจ็บจิต ไม้จะบั่นชีวิตทั้งสองนั้น แล้วจับดาบฟ้าปืนขึ้นยืนยัน คิดได้ไม่ฟัน วันสงกรานต์ค่อยมาฟันให้มันตาย โอ้แม่พิมพ์ ตรงนั้นที่พี่เคยหอม ลูกไว้ ตรงนั้นที่ทำให้หวั่นไหว เงื้อดาบไว้แต่ไม่ฟัน
โอ้ย ไม่ฟันก็เลิกไปจะฟันไม่ฟัน
ต้องฟันดิไอ้ช้างทำอย่างนี้ได้ไงเลยตัดสินใจฟันมันด้วยทันที
นั่นไง ป๊อกเก้าสองเด้ง
ได้ตลอดนะแก
แม่พิมพ์
จ้า อ้าวพี่แผนมาพอดีขากำลังขาดเลยอะ
โอ้ยช้าง ยังไงยังไงมาทำอะไร
มาชวนมาพิมพ์เล่นไพ่
เล่นไพ่ เล่นไพ่แน่นะ แม่พิมพ์โอ้ยคิดว่าต้องตกต้องเป็นของไอ้ช้างไปแล้วใครเล่นไพ่นะ และอะไรเนี่ย
นี่คุณ โทษนะ
อะไร
รู้จักบ้านพี่แผนปะ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
อ้าวไม่รู้จัก ลาวทองไงลาวทองเมียพี่แผน
อ๋อหาบ้านพี่แผน
เออ
ที่เหยียบอยู่เนี่ยกระไดบ้านพี่แผนจ้ะ
แล้วก็ไม่บอก อุ้ย หล่อจัง รู้ป่าวว่าคุณ คุณกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจตั้ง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  ขอเบอร์ได้ป่ะ
เอาไปไหนจ๊ะ
เอาไปให้ยาย
ผมจะตบความเลยไปนู่นเลย
ตัวตัวอะไรอ่ะ
ช้าง
ช้าง ถ้ามองยังไงก็เหมือนควาย
เดี๋ยวต่อย
เดี๋ยวตบ
มาที
หลบไป พี่แผนโอ้ยปล่อยให้เราทองรอตั้งนาน อีดำนี่ใคร
หยุดกล่าววาจาน่าเกลียดน่าชัง
น่าเกลียดน่าชังตรงไหนคะข้าพูดความจริง
ข้าบอกให้หยุด เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจอยากกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารไม่เอาการเอางานขี้คร้านตัวเป็นขนดีแต่แต่งตัวนั่งสมอยชายตาหน้าขาวหน้ารำคาญ
กระเกะแกะ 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 กระเกะ กระเกะแกะ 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 กระเกะ
แต่งตัวนั่งร้อยชายตาหน้าร้อยหน้าร้อยหน้าขาว เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารไม่เอาการเอางานที่คร้านตัวเป็นขนเมียแต่งตัวนั่นร้อยชายตานั่นร้อยนั่นร้อยนั่นสาวนั่น
การเก็บ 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 การเก็บ